ครับพี่น้องครับมื้อนี้มาอยู่ที่พราวแพรวฟาร์มครับ สาขาเขาสวนกวางครับพี่น้อง
ครับ
อยู่ที่บ้านหยังก่อนครับ
บ้านทุ่งบ่อครับ บ้านทุ่งบ่อ บ้านทุ่งบ่ออำเภอเขาสวนกวาง
อำเภอเขาสวนกวาง ครับผมภารกิจมื้อนี้เราคือหยังครับ
คลิปมื้อนี้นะครับที่มาตีเบอร์งัวครับ เพื่อจดส่งจดกับสมาคมบำรุงพันธุ์นะครับ แห่งประเทศไทยครับ ก็ตีมื้อนี้สิเป็น F1 ครับ F1 ครับ สาวน้อยทองแดงนะครับ ตี F1 วันนี้นะครับ
เป็นลูกของพ่อใดครับ
ลูกของอันดามันครับ
พ่อเป็นอันดามัน
อันดามัน แม่เป็น
แม่
วัว
วัวไทยกลาง
ไทยกลางเลือดสูงครับวัวไทยกลางเลือดสูงเนาะก็พอดีลูกก็สิจด F1 ได้ แต่ F2 นี่ก็สิต้องรอลุ้นกันต่อไปว่าพ่อใดเนาะ มันก็สิมีหลายอิหยังก็ หลายเหตุผลหลายเงื่อนไข
อืม
<coughs> ของคนเฮ็ด คนบีดนะครับจั่งใดก็ต้องบีดครับ เพื่อ อิหยังก็ เพื่อเพิ่มต้นทุนใช่ไหมเอ้ยเพื่อเพิ่มอะไรนะ
มูลค่า
มูลค่าให้กับ
อืม
สายพันธุ์วัวแล้วก็ สำหรับคนที่กำลัง ชอบนะครับ ชอบในการบีดสายพันธุ์วัวนะครับ ถึงแม้ว่ายังไงก็แล้วแต่นะครับ เพื่อให้เราสามารถ ที่จะ พัฒนาสายพันธุ์วัวนะครับ ต่อไป
อันนี้ตอนนี้เขาเตรียมยังครับตอนนี้
ให้เรา ตอนนี้กำลังเตรียมข้าวครับ เตรียมเชือกเนาะสำหรับ
เตรียมเชือกจับ
คล้องงัวจับงัว เพื่อที่จะ
จับให้มันเพื่อทำการตีตานะครับ
ตีตรา ใส่เบอร์เฮาอยู่ในรถ
นี่อุปกรณ์ครับพี่น้องนี่อุปกรณ์ทางการแพทย์ครับยานะครับ
<laughs>
หลวงพี่จ้างร้อย
นะครับพี่น้องครับตอนนี้ฮะดังไฟครับ เพื่อ เตรียมนะครับ เตรียมในการ ประทับตานะเอาดังไฟไปก่อน ดังไฟ ครับผมพี่น้องครับนี่คือในส่วนของ เหล็กนะครับสำหรับทำประทับตานะครับสำหรับมื้อนี้เราก็สิมีในส่วน ที่เป็น โลโก้01นะครับ01นะครับสำหรับตัวแรกของพราวแพรวฟาร์มนะครับ แล้วก็ในส่วนของโลโก้ครับ โลโก้นะครับพี่น้องก็สิมีตัว W นะครับ W แล้วก็มี E นะครับ E นะครับแล้วก็ P นะครับผม W E P นะครับก็จะมี อยู่2ส่วนนะครับคือโลโก้นะครับที่ประทับด้าน ข้างนะครับ ข้าง ลำตัวนะครับลำตัวส่วนท้ายนะครับแล้วก็ มี F1 ก็จะเป็นเลข1นะครับเลข1แล้วก็01ก็เป็น ในส่วนของ ลำดับนะครับตัวที่1ของ พราวแพรวฟาร์มนะครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็เตรียมการครับเตรียมการล่องัวเฮาครับ ระหว่างนี้พาพี่น้องชมบรรยากาศของฟาร์มนะครับ พราวแพรวฟาร์มนี่คือในส่วนของ คลังเสบียงครับเฟืองครับพี่น้อง ในส่วนของคอกครับ มีในส่วนของต้นกล้วย แล้วก็เครื่องซับนะครับ สำหรับเป็นแหล่งอาหาร ให้กับสาวๆในฟาร์ม ในส่วนของคอกครับผมพี่น้อง มีไก่น้อยกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กครับ นี่ครับพี่น้องครับกำลังมาแล้วครับ ตอนมาเขาฟาร์มครับผม สาวทองแดงนะครับเนาะ ผู้ที่สิถูก ประทับตามื้อนี้ครับ เงียบทางเขาครับ
มา ตีเบอร์นะครับเนาะมื้อนี้ก็มาพัฒนาสายพันธุ์อีกหนึ่งก้าวของ พราวแพรวฟาร์มเนาะ ก็ นี่แหละครับ แนวทางของคนฮักงัวนะครับ อยากพัฒนาสายพันธุ์
เป็นไงสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี
ก็ใส่เวลาชั่วโมงหนึ่งครับสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีครับกับน้องโทนี่บุรีรัมย์ครับมื้อนี้จาก343สาวฟาร์มนะครับ มาซอยกันนะครับก็สิเป็น2คนนี้แหละต่อไปในฟาร์มเนาะเฮาบ่แม่นหมอ ผมไม่ใช่หมอนะครับ แต่เราทำในฟาร์มของเราไม่ผิดกฎหมายนะครับ
ไม่ย่านบ่ไก่
ไม่ผิดกฎหมายนะครับ เพราะว่าเราทำของเราเอง
ว่าเฮาเอง
นะครับ ประหยัดต้นทุนครับ save ต้นทุน
ว่าหมออื่นยากยาก
เอิ้นหมอกับบ่มาจักเทื่อ <laughs> ใส่เวลาจนงัวตัวใหญ่แล้วครับยาก
นี่นะครับผม ทองแดงนะครับ ก็จะทรงจดครับพี่น้อง ลำดับที่ 01 นะครับ
นะครับ02เขาตีนานแล้ว
WEP นะครับผม
เนาะ
โอ
เลี้ยงว่าล่ะ
้เพียหญ้านะครับบ่อ้วนจะไปซ้ายเบิ่งหญ้านะพี่น้องเอ้ย คุณนะ
ปานหน้าฝนยังวะ
หญ้าบ่อึดครับคุณ
จนคนอิจฉาเขาไปเกี่ยวแข้งหาคนล่ะ
<laughs>
บ่กล้ามากินหญ้าดิ
ต้มยาน
สาวน้อย
กับสาวน้อย
ตกใจธรรมดา
เบอร์อยู่ทางขวานะครับพี่น้องยังไม่เห็นเบอร์นะครับ เดี๋ยว ย่างอีกมุมหนึ่ง
ทองแดง
นี่ครับผม อันนี้คือแม่ของ ทองแดงครับชื่อหยังเกาะ ทองคูณครับ นี่ครับ แม่เพิ่นครับใหญ่หนาครับ แม่นี่ก็ บ่ได้ จด F1 ครับ แต่ว่าก็มีใบมีหลอดคือกันครับ แต่ว่าเราได้มานี่เรา บ่ได้อยู่ในช่วงของการที่จะจดนะครับ ลูกก็เลยเริ่มเป็น F1 นะครับ แต่ว่าเบิ่งจากลักษณะแล้วพี่น้องก็เบิ่งเอาครับ นี่นะครับ F1 หนาขนาดนี้ครับ โอ้นี่ครับ ทองดำนั่นทองดำมันน่ะ
ทองคำ
ทองคำ
เอิ้นแต่อีทองดำมันดำ
<laughs> มันครับ โอ้มันครับ
ไม่อยากเขาขอกมากแต่ตอนไปเอามันมาเลยเนี่ย
มันรู้เลยคันโตมาอีทองดำทองดำทองคำ
<laughs> มีเรื่องแท้ติ
โอ้ยมีเรื่องแค่ที่นี่มา
<laughs>
รู้เลยเนาะ
โอ้ได้กินยาแซ่บ
ตัวคิดเบิ่งว่านี่ มันบ่เข้าเด้นี่ต้อง
เออ
รู้เลยคันยึดมานี่มันสิใส่อีกอันหนึงพุ่นแหละมันใส่ได้สองอัน ถ้าอันที่สอง มันค่อยยัด
แม่ขาวครับพี่น้องนี่แม่สาวลูกในท้องเป็นชาวเรียกคุ้มฝูงครับรอชมผลงานครับนี่
รอเบิ่ง
เบิ่งว่ามันสิได้บ่
รอเบิ่งผลงานครับผมนี่
ปล่อยไปใส่กับซาโลเล่ล่ะ
<laughs> ลูกแรกนะครับเนาะรอลุ้นนะครับ รอลุ้นสาวลูกแรก
ต้องการสายเล่อยู่พอดี ได้เล่นี่ได้
ต่างประเทศเขาก็เลี้ยงแต่ซาโลเล่ล่ะ
เนื้อหนาตับครับเบิ่งแม่เพิ่นหนาครับ
นี่เด้ ลูกเขาติดอยู่หน้าหม้องนอนนี่เขาเลี้ยงไว้ซาโลเล่
<laughs>
เขารู้ว่า มันสิได้บ่ อยากได้ได้ปล่อยไปใส่เพิ่นเลย ใส่ทองคำนี่บ่ได้ก็สิจ้องจ้องกันคนหน้าแตก